กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ One Punch Man Justice ที่ผมรอคอยนะฮะในที่สุดมันก็มา CBT แล้วนะครับท่านนะก่อนจะไปดูเกมกันก็ใครหาร้านเติมเกมนะฮะสะดวกปลอดภัยไม่มีการ refund นะฮะผมแนะนำเลยครับ OverTopup สปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ของเราเนี่ยมีทุกแพ็คมีเกือบทุกเกมนะฮะที่อยู่ในโลกนี้นะครับผมเนาะแพ็คต่างๆที่คุ้มค่าจะเป็นนี่ฮะใครที่ขุดเหรียญบิตคอยน์จะต้องเติมนะฮะแล้วการเติมของท่านจะถูกลงเมื่อเติมกับร้านของเรานะฮะทักแอดมินของเรามาได้เลยนะฮะจาก 3,700 ท่านเหลือ 1,960 บาทเองนะฮะถูกกว่าแพ็คอื่น ทั่วๆไปแน่นอนนะฮะเพราะว่าบางร้านผมไปส่องดูก็ยังแพงอยู่เลยนะอันนี้ลดเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทั้งซ่านนะฮะที่นำเสนอเลยนะฮะ ยังไงเราก็ต้องเติมทุกวัน <laughs> ทุกเดือนนะครับผมเนาะแล้วก็ทางเพจของเราก็มี รับเติมเกมอีกเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเนียโฟนะฮะ Genshin Valorant มีเยอะแยะมากมายนะทักเพจของเราได้เลยครับจะมีแอดมินนะฮะคอยบริการสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะมาดูที่เกม One Punch Man ก่อนนะครับผมเนาะวันนี้ก็เสียงเจ็บคอหน่อยนะฮะ <coughs> เมื่อวานก็ไปตะเบงเสียงนะ <laughs> ขนของให้น้องนะฮะเมื่อวานไปช่วยกันขนของนะฮะตะเบงเสียงตะโกนกันใหญ่เลย <laughs> เร็วๆเร็วๆเร็วๆนะฮะเสียงก็เป็นอย่างนี้ขอโทษนะฮะ ก็มาดูตัวเกมนะฮะค่อนข้างจะโหลดยากหน่อยนะฮะขออธิบายเลยว่า ค่อนข้างจะโหลดยากบางคนก็ต้องต่อ VPN แต่อันนี้ไม่ต้องต่อ VPN นะแต่ คือถ้าใครมีมือถือมันจะง่าย โหลดไฟล์มาจะเป็นไฟล์กระดาษเสร็จปุ๊บก็ต่อเข้า แอป installer เลย ว่าแล้วก่อนจะเป็นพวก OBB นะฮะมันเดี๋ยวนี้มันไม่ต้อง OBB แล้วนะฮะ เราสามารถใช้แอป installer จัดการได้เลยนะฮะอันนี้ผมเล่นใน BlueStacks เนาะ ประมาณนั้นนะไป ลุย บอกเลยครับทดสอบโคตรยาวนะฮะ มีโอกาสต้องมาเล่นนะฮะเพราะว่าอยากรู้ว่ามัน เจ๋งแค่ไหนนะฮะว่าผมรอนานมากนะฮะ มันเคยมี CBT จะ CBT รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็หายไปเลยครับข่าวเงียบหายเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะฮะ ภาพเดี๋ยวให้ดูภาพนะฮะอันนี้เดี๋ยว ดูพี่เหม่งจ่ายก่อน ตอนแรกนึกว่าจะโหลดไม่ได้ซะแล้วนะฮะ แต่มันได้นะครับผม นี่ครับผม เป็นไง เป็นไง มาแล้วนะจ๊ะ ใครไม่เล่นนี้ผมบอกเลยว่าโหเชยแน่นอนเนี่ยเป็นไง 16 วันนี้ท่านต้องลองเลยว่าเฮ้ยมันเจ๋งแค่ไหนนะผมเนาะ นี่มาถึงนี่เลยครับผม อันนี้มันชื่ออะไรนะผมลืมมาครบหมดเลยนะฮะมีทุกอย่างนะฮะ One Punch Man ขนทัพมาจัดเต็มนะฮะ เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับผมนะ จากตอนแรกตัวละครมันกากๆใช่ไหม พอทำตัวละครแบบนี้นะครับภาพสวยมากนะฮะกลายแบบมีมิตินะครับผม นี่ เบ่งพลัง ลุมอยู่คนเดียวนะฮะ3 รุม 1เนี่ย ไปเยี่ยงเจาะเขาตูดก่อนเลยครับผมไปเยี่ยงนะเข้าหัวอีกที อันนี้ก็โกรธแล้วนะผมจำชื่อมันไม่ได้ดูท่าไม่ตายดูดิภาพแม่งโคตรสวยนะฮะ ไปเยี่ยงโอ้โหเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ อย่างนี้ไม่ต้องเจอใครรู้ไหมนี่ฮะนั่งดูทีวีอยู่นะผม <laughs> ข้ามาแล้ว พอรูปหล่อหัวเหม่งของเรานะฮะ เกาเกา <laughs> เดี๋ยวมีภาษาไทยมันแน่นะฮะนี่ภาษาเกาหลีไปก่อน อันนี้ย้ำนะฮะเป็น CBT นะฮะทดสอบถึงวันที่16นี้เลยนะครับผมเฉพาะ Android นะ iOS ก็ตลอดนะฮะไม่รู้เป็นไร ไปเยี่ยงหมัดเดียวก็ ไปเลยครับผม ทำหน้าสงสารศัตรูด้วยนะฮะไม่โธ่ฉันต่อยหมัดเดียวเอง นายจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะ โธ่ไปซะแล้วเนี่ย One Punch Man ภาพแม่งโคตรสวยครับเวอร์ชันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยากไหมนะฮะไอคอนแต่เกาหลีผมชอบหมดแหละนะฮะ อะไรที่เป็นเกาหลีนะฮะมาเปิดฟรี1ใบนะฮะผมใช่ปะ ให้ตัวเดียวเองเฮ้ยมีเห็นมี10ใบอยู่นี่ ทำไมมันเห็นมี10ใบด้วยวะ เอา ไปสิครับ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าได้ อะไรนะมันชื่ออะไรนะ ซูบากิหรืออะไรทุกอย่างวะ ผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เล่นนานแล้ว นี่มันไอ้นี่มันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยลืมแล้วโคตรเท่เลยว่ะเวอร์ชันนี้ดูดิ เวอร์ชันเก่าตัวกระเปียกเดียวเองนะครับผมนะ ไป skill เราไม่ต้องแปลนะฮะ คนอย่างเรานี่สบายๆอยู่แล้ว อ่ะได้ตัวนี้มา โอ้คาเมนไรเดอร์หัว <laughs> แมงวันหัวเขียวอยู่ตลอดทุกภาคเลยว่ะ ไป คนเล่นเยอะหน่อยนะภาพมันจะ เหมือนมันจะ lag ไม่ lag lag หรือไม่ lag ประมาณนั้นแหละนะฮะ มาตอนนี้ก็การต่อสู้นะฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะไม่ต้องแนะนำให้เสียเวลานะเราชำนาญอยู่แล้วมีท่าไม่ตายอยู่แล้วนะอย่างนี้นะเห็นไหมเกตมันนะท่าไม่ตายใหญ่นะครับผมอันนี้ท่าไม่ตายไฟฟ้าศูนย์นะฮะใช้ไป คุยเวียนจักรยานเป็นไงเนี่ย นะยิงแสงเลเซอร์ดูปัง โจมตีหมู่ไหม อ๋อนี่โจมตีเดี่ยวเนี่ยอุ้ยเท่ดีว่ะ ตื่นเต้นนะอยากให้เปิดเร็วๆนะครับผม อันนี้ถ้าไม่ตายนะครับผม ใช้แล้วได้อะไรครับผม เฮ้ย นี่ไงอุ้ยภาพสวยมาก อุ้ยคันมือ เดี๋ยววันนี้ติดเกมหลายเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะ stream นะฮะอันนี้ยาวๆหน่อย เปิด stream ระบบยาวๆให้เพื่อนๆดูว่าไอ้พี่มันเป็นยังไงก่อนที่ผมจะโหลดมาเล่นดีไหมวะอะไรกับพี่ประมาณนี้นะอันนี้ผมเล่นเป็นน้ำจิ้มนะฮะทำคลิปไปก่อนนะฮะ เฮ้ยนี่ไง ยั่วน้ำลายนะฮะ ผมบอกเลยว่าใครไม่เล่นเวอร์ชันนี้เนี่ยผมจะเสียใจมากถ้าใครยังไม่ลองนะ ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมากนะเวอร์ชันเนี่ยผมรอมาโคตรนานนะ ผมนึกว่ามันตายจากพวกผมไปแล้ว <laughs> ผมยังนี่ไงผมยังแคปหน้าจอแคปชื่อไว้เลยอะOne Punch Man Justice เนี่ย Execution เนี่ยใช่ไหม เฮ้ย เขาคือใคร หล่ออะไรเช่นนี้ เฮ้ย ไอ้นี่ก็มาเว้ย มาเอ้ยมันมาหมดอยู่แล้วมันเป็นลิขสิทธิ์แท้นะผมเนาะ เฮ้ยทำไมมันเกลือเช่นนี้ <laughs> เอ๊ะไม่น่าเป็นไปได้ อันนี้คุณแกล้งเราใช่ไหมคุณแจกมานี่คุณแจกฟรีใช่ปะ เหมือน มันแจกให้เราดูว่าเอ้ยมันทำตัวละครมันอัพได้นะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเข้ามาเปิดระบบยาวๆนี่อัพดาวตัวซ้ำนะครับผมสังเกตดูแล้วก็ ไม่ยากนะ นี่มีตัวนี้ใช่ไหม มันคือจะให้เราอัพซ้ำนั่นแหละแล้วก็ ต่อไปก็ไอตัวหัวเขียวนะฮะ นี่พอซ้ำแล้วอัพ skill ได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่ไง skill เกิดนะฮะสีม่วงๆนะได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่เนี่ยเห็นไหม เราจะเลือกเอา skill อะไรเราต้องใช้ก่อนนะจำท่าไม่ตายดีๆนะมันเป็นเกาหลี ก็ไม่ยากครับภาษาไหนก็แปลได้หมดเนี่ย โอเคต่อไปก็เป็นด่าน 1-1 แล้วนะฮะ เนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนแบบเราจิ้มไม่ค่อยติดนะ เมาส์ ตอนแรกผมนึกว่าจะบล็อกโปรแกรมจำลองซะแล้วนะฮะ ไป โธ่ตัวกากมาลง4ตัวเลย แต่ตัวระดับ R นี่ก็ถ้าได้ซ้ำเยอะก็โอเคนะ ปลดสกง skill ได้ นี่มันบอกเราจะใช้ตัวไหนก่อนก็ได้นะจิ้มนี้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อนครับผมมัน มันเบ่งพลังให้ โยน turn เหรอ โยน buff อันนี้ยิงหนังกระติกใส่ โอ้ไม่ใช่ดิครับโอ้โหเท่ป่ะ อันนี้ขนาดตัวละครระดับ R นะฮะยังประทับใจขนาดนี้เลย ไอ้เปี้ยงปงปังตาย ไม่ตายครับผมหนาชิปนะฮะ ต่อไปเปตัวนี้นะฮะเราก็ยิงไป รอท่านี้ไหม ท่านี้เราใช้บ่อยแล้วว่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาท่านี้ฆ่านี่ก่อนก่อแตกพอดีนะผม ไปเยี่ยง สอนจังเลยนะจ๊ะคุณหนู <coughs> ต่อไปหัวเขียว เล็ง มีใช้พลังซุปเปอร์ไซย่าขวามือนะผม ไอ้ตุช ยังตีหมู่หมดเลยนะฮะ เนี่ย เท่สุดยอดหนังแขกนะครับผม โหลดมาเล่นเลยครับเดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ข้างล่างนะต้องโหลดตัว MediaFire มาก่อนนะฮะแล้วก็ต้องติดตั้ง Installer ด้วยนะแอป Installer ใช้งานง่ายมากผมเคยสอนใช้ไปแล้วว่าไม่มีอะไรยากครับจำไว้เลยว่าเราโหลดใบมาใช่ไหมครับโหลดใบโหลดMediaFire มาเป็นใบ ใบเอกสารน่ะขาวๆอ่ะเราก็เข้าไปที่แอป Installer เลยแล้วก็เลือกที่ใบนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ผมทำให้ดูนะยังไงก็ ฝากช่องผมด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเกมด้วยแล้วก็ฝากร้าน OverTopup ด้วยนะสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเรามีทุกเกมที่ท่านอยากจะเติมนะฮะทักเพจของเราได้เลยสะดวกปลอดภัยแน่นอนไม่มีการ refund เนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันว่า ยังไงนะฮะแอป อ่ะไปเจอที่ stream ดีกว่ามันจะเสียเวลาเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะช่องผมนะฮะช่อง mtogame ก็กด Subscribe กดไลค์ก็จะมีเกมใหม่ๆมาให้เล่นเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารวงเกมวงในการเกมแล้วก็ ทุกๆเรื่องราวของเกมนะฮะ ก็ Subscribe ช่องผมไว้ช่องเดียวจบเลยนะฮะเรื่องเกมนะฮะก็ นอกจาก stream ก็มีข่าวต่างๆเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีเกมทยอยเข้ามาแล้วนะมิถุนายนก็เตรียมตัวรับความบันเทิงนะฮะยังไงเจอกันใหม่สวัสดีครับ